ดังๆต้อนรับนะครับ อาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย และคุณมิวกี้ปรยานะครับรวมไปถึงพี่วิลลี่แม็กอินทอช สวัสดีครับอาจารย์ครับ เชิญเลยครับอาจารย์ธัญวัฒน์อยู่ตรงนี้นะครับ คุณมิวกี้อยู่ตรงกลางเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่วิลลี
สวัสดีครับทุก่ท่านสวัสดีครับทุกครับคุณมิว
พี่ลิสวัสดี
ครับ
กี้สวัสดีครับจาม
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่งอยู่ข้างๆกันก็ยังสวัสดีกันนี่คือความเป็นไทยนะฮะนั่งอยู่ตรงนี้เองนะฮะ
<laughs> มาอยู่ด้วยกัน3ท่านจริงๆบอกทุกท่านแบบนี้นะครับว่า Master จริงๆมีทั้งหมด3ท่านพี่วิลลี่เนี่ยเป็นพิธีกรนะครับอีกท่านหนึ่งเนี่ยคืออาจารย์ทรงพลวันนี้ติดภารกิจส่วนตัวไม่ได้มาแต่ในรายการ 12 EP เจอ3ท่านแน่นอนนะครับคุยกันตรงนี้ครับความรู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรายการ IAmCeleb ครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับอาจารย์ธัญวัฒน์ครับ
ก็ดีใจนะฮะเพราะว่าผม ส่วนใหญ่ผมก็เป็นกรรมการรายการประเภทนี้อยู่
ครับ
แล้วก็ห่างหายไปนาน
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งหลังช่วงโควิดเนี่ยนะฮะผมคิดว่าอะไรก็ตามที่จะทำให้เป็นส่วนหนึ่ง ของทำให้คนพัฒนาดีขึ้นและทำให้คนมีความหวังเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่แต่ความหวังสำหรับผู้ร่วมแข่งขันนะ คือคนดูทางบ้านทั้งออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยผมว่ามันจะดีต่อประเทศ ซึ่งเราต้องการมาก
ทำให้ประเทศเรามีนักขายมากยิ่งขึ้นเชื่อไหมความรู้สึกที่ผมคุยกับอาจารย์แบบใกล้ๆแบบเนี้ยกลัว
ทำไม
คือผมติดตามอาจารย์ในรายการตลอดแล้วเห็นอาจารย์คอมเมนต์นี่เดือดทุกครั้งมาสบตาจริงๆเนี่ยโหเห็นถึงความแบบของแท้พวกเราเตรียมตัวเจอได้เลยนะอาจารย์ คุณมิวกี้ครับความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับได้เป็นส่วนหนึ่งในรายการ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ เพราะว่ามิวกี้เองก็ก่อนที่จะมาเป็น อินฟลูเอนเซอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ที่ทุกคนรู้จักมิวกี้ก็คือนักขายมาก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขายตั้งแต่แบบออฟไลน์ไม่มีออนไลน์
ครับ
ไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย แล้วพอมีโอกาสที่จะได้เหมือนทำให้คนไทยเนี่ยมีนักขายที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น เราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
นะครับสองท่านต้องเรียกว่าโอ้โหสุดของรุ่นจริงๆทั้งเป็น อาจารย์นี่เป็นการตลาดสุดยอดพี่มิวกี้นี่ก็เป็นนักขายอยู่แล้วนะครับพี่วิลลี่ครับความรู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรายการนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะว่าให้ผมมาเป็นพิธีกรดำเนินรายการอีกครั้งหนึ่งสำหรับซีซั่น2ของเราในวันนี้
ซีซั่นหนึ่งครับ
อ๋อทางนี้พูดปลายๆไว้ให้ทางเวลาเขาไปแปลกันปุ๊บเขาจะทำต่อทันทีเลยนะฮะอยู่เป็นไหมฮะอยู่
ซีซั่นหนึ่งครับพี่วิลลี่ อ๋อต้องปูเรื่องไว้ก่อน
ปูเรื่องไว้ก่อนเลยฮะ
ต้องปูเรื่องไว้ก่อน
ซีซั่น2คือจริงๆแล้วการที่เลือกผมมาเนี่ยผมก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะได้เห็นวิธีการขายของคือทุกท่านที่ผ่านเข้ารอบนี้มาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคุณคือเซลเลอร์เบอร์ตี้ไปแล้ว
ครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีการขายอยู่แล้วแต่วันนี้เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดแล้วก็ได้มาเผชิญกันแล้วก็ได้มาทำงานแบบที่เรียกได้ว่าโจทย์แต่ละโจทย์ผมบอกตรงว่าจริงๆคุณก็เป็นดาราเป็นดาวอยู่แล้วผมไม่แน่ใจว่าคุณจะมาเจอ รายการนี้เพื่ออะไรเพราะมันลำบากมากเขาตอนที่เขาบีบผมมาเนี่ยผมบอกเลยนะว่าโอ้โห
จริงค่ะ จริงมันโหดมาก
มันโหดมากผมก็ลองบอกว่าเฮ้ยเอากันขนาดนี้เลยเหรอแล้วเขาจะไม่ร้องไห้เหรอแล้วเขาจะกลัวกันหรือเปล่าผมก็บอกว่าอ่ะถ้าอย่างนี้เดี๋ยวผมเป็นพิธีกรให้คือผมก็เป็นคนที่พูดความจริงอยู่แล้วนะฮะไม่ได้ไปข่มขู่อะไรอยู่แล้วล่ะก็น่าจะเซนส์กันอยู่นะฮะว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมอยากให้พวกเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมาเพราะว่าเขาผ่านกระบวนการความคิดมาหมดแล้วดีมากอันเนี้ยแล้วคุณจะกลายเป็นแบบโอ้โหนักขายที่สุดยอดจริงๆ
ครับผม เออ คือเก่งอยู่แล้วอย่างที่พี่วิลลี่บอกพวกเราทุกคนเก่งอยู่แล้วมาอยู่ที่นี่เหมือนได้มาอยู่โรงเรียนอีกเสริมพลังเข้าไปอีก
ใช่ แล้วมี master เด็ดๆของประเทศอยู่ตรงนี้อยู่แล้วคุณลองนึกดูสิ
ใช่ อืม ครับ ถูกต้องนะครับเดือดแน่นอนนะ
เดือด
อ่ะถามคำถามต่อไปครับนอกเหนือจากความสนุกซึ่งได้แน่นอนในรายการ IAmCeleb ของเราคุณผู้ชมทางบ้านจะได้อะไรครับอาจารย์ครับเชิญครับ
คือ คนทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยเป็นนักขายนะ
ครับ
ตั้งแต่วินาทีแรกเนี่ยคุณ ร้องไห้เพื่อขอให้แม่เอาโน่นเอานี่พอเป็นเด็กเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีอย่างร้านขายของก็จะมีของหลอกเด็กวางไว้ถ้าพ่อแม่ไม่ซื้อให้เนี่ยก็ลูกก็จะไปดิ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นการขายเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์แต่ว่าทำไมเนี่ยคนบางคนขายเก่งเราก็จะรู้ว่ามิสเตอร์ลิปสติกของจีนเนี่ยขายชั่วโมงได้เป็นพันๆล้านแต่ทำไมบางคนเนี่ยขายไม่ได้และผมจะเรียนนะครับว่าการขายเนี่ยเป็นเรื่องชั่วคราวนะ ถ้าคุณอยากจะเหนื่อยไปตลอดเนี่ย คุณจะต้องขาย แต่ถ้าคุณจะเหนื่อยน้อยหน่อยเนี่ย คุณจะต้องเอาการตลาดมาช่วยแต่ถ้าคุณอยากจะส่งไปถึงชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยคุณต้องสร้าง
อืม
branding เพราะถ้าคุณมีแบรนด์ปุ๊บเนี่ยนะถึงคุณตายไปสวรรค์แล้วเนี่ยนะลูกหลานคุณก็ยังเก็บเกี่ยวได้
นี่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกท่านเนี่ยมีคุณูปการนะเมื่อกี้พี่วิลลี่บอกว่าความโหดของรายการนี้เนี่ยท่านจะให้เรียกคือ survivor ภาคการขาย เพราะฉะนั้นคนคือแต่ละคนเนี่ยที่บอกแล้วเนี่ยบางคนผมก็เห็นแล้วก็ขายตัวเองอยู่แล้วใส่ชุดญี่ปุ่นใส่ชุด ลิเกอะไรเงี้ย คุณคือสุดยอดของนักขายเนี่ย คุณไม่ต้องเปิดปากขายนะเหมือนตลกอ่ะ
ครับ
เดินมาไม่ต้องยิงมุกเป็น10มุกเลยเดินมาคนแม่งโคตรฮาเลยอะไรเงี้ยอันนั้นคือสุดยอดตลก
อ่า branding เขาได้แล้ว
คือสุดยอดนักขายเนี่ยคุณขายโดยไม่ต้องขายเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยผมว่าก็มีคนเยอะแยะบางคนที่มีคนตามตั้งเกือบ4 ล้านอยู่แล้วเนี่ยโดยตัวเราเองเนี่ยเราเป็น
ครับ
micro celeb อยู่แล้วอยู่ใน TikTok เนี่ยเห็น รู้จักแต่ว่าเวลามาข้างนอกคนไม่รู้นะ
อืม
แต่ตอนนี้ท่านจะทำยังไงให้อิทธิพลของท่านเนี่ยที่อยู่ในโซเชียลเนี่ยนะวันนี้มันขยายใหญ่ไปทั่วประเทศคือคนเราอ่ะมันจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยบรรลุศักยภาพรายการนี้เนี่ยทำให้ตัวท่านเองบรรลุศักยภาพขณะเดียวกันท่านก็ส่งความหวังไปให้คนไทยทั้งประเทศซึ่งตอนนี้พูดตรงๆนะครับเศรษฐกิจยังไม่ดีนะแต่ถ้าเกิดมาดูรายการนี้มาดูท่านท่านทำให้ความร่ำรวยด้วยเนี่ยผมว่าท่านสร้างบุญสร้างกุศลนะ
อืม
แล้วจะทำให้ท่านเนี่ยเป็น นักขายค้างฟ้า คือ10 ปี 20 ปีท่านก็ยังอยู่
อืม
เนี่ยเป็นคุณูปการไม่ใช่ของรายการอย่างเดียวแต่เป็นของตัวท่านด้วยครับ
นี่นะครับโอ้อาจารย์สุดยอดเลยนี่แค่งานแถลงข่าวนะถ้าเราฟังเมื่อสักครู่เราได้ความรู้ด้วยนะพี่วิลลี่นะ
ใช่สุดยอดเลยอ่ะอาจารย์
ว่าไหม รอติดตามได้เลย
ที่เหลืออยู่อีก2คนไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ
อาจารย์เล่นแบบนี้เราบอกเลยบอกขมวดจบหมดทุกอย่าง
เออ
ใช่ค่ะ
มีความหวังให้
สวยๆเลย
ใช่
หมดเลย
โอ้โหรอติดตามอ่ะคุณมิวกี้ครับคุณผู้ชมจะได้อะไรนอกจากความสนุกครับ
ใช่มิวกี้พี่ก็รู้สึกอย่างนั้น มิวกี้พูดไปเถอะเพราะอาจารย์ขมวดมาดีแล้วใช่ให้กำลังใจต่อ
อาจารย์ไปสุดเลยอ่ะ
สำหรับมิวกี้ให้กำลังใจดีกว่ามิวกี้มองว่าทุกคนมี
ครับ
character ที่มันชัดเจนอยู่แล้วอย่างที่อาจารย์บอกนะคะที่เห็นนั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนมี character อยู่แล้วฉะนั้นเราก็ดึงความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะเท่าที่เราจะทำได้ค่ะมิวกี้เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้แล้วก็มันโหดจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนตั้งใจให้มากๆเพราะแล้วเมื่อกี้คิดว่าหลังจากจบรายการนี้ไปอะค่ะทุกคนจะได้อะไรมากกว่านั้นทั้งคนที่มา อยู่ในรายการด้วยแล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยรวมถึงตัวมิวกี้เองด้วย
ครับ
ค่ะ
เชื่อว่าดูแล้วก็ต้องเอาใจช่วยพวกเขาทั้ง60คนนะครับมันอาจจะโหดจริงแต่พวกเขาจะเก่งขึ้นมากๆรวมไปถึงคุณผู้ชมก็จะได้เรียกว่าความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการขายด้วยนะฮะพี่วิลลี่ครับให้กำลังใจพวกเขาหน่อยครับ
สู้ๆนะพวกเราคือ ขายเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งอย่างที่อาจารย์กล่าวไว้แล้ว character ตัวเราเป็น
ครับ
branding เพราะฉะนั้นหนึ่งมันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นข้างในอย่างแน่นอนระหว่างกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการขายในระหว่างที่เราโดดเครื่องบินอะไรเงี้ยพี่
เดี๋ยวพี่วิล
มีด้วยเหรอคะพี่วิลลี่
เดี๋ยวอัน
พี่
นี้ห้ามพูดใช่ป่ะอันนี้ยังไม่รู้อะ
ห้ามพูดค่ะห้ามพูด อันนี้ห้ามพูด
ไม่ใช่ทอมครูซพี่โดดเครื่องบินด้วยไม่ใช่ทอมครูซครับพี่
บาง
ไลฟ์ในระหว่าง
นี้นึกว่าพี่วิลลี่พูดเรื่องการเมืองไทย
อ๋อ
ไม่มีถึงขั้นนั้นไม่มีถึงขั้นนั้นไม่มี
ไม่มี นะอย่าตกใจคือจริงๆแล้วสิ่งที่คุณทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยทำดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าตรงนี้เราจะมี master 3คนที่ว่าเด็ดที่สุดของประเทศมาช่วยเป็นเขาเรียกว่าเป็นโค้ชให้คุณเป็นคนที่ให้คำแนะนำเป็นคนที่ให้คะแนนด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณก็ต้องทำตามโจทย์ให้ได้มากที่สุด
ครับ
โจทย์มันง่ายมากผมได้ผู้กำกับที่เก่งที่สุดในประเทศไทยมากำกับรายการอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหพี่โอ๊คเนี่ยฮะ
ใช่ผมบอกเลยว่าโอ้โหผมพูดตรงนะที่ผมมาเพราะเขานะ
นี่
เขาเลือก
เวลา
เขาเลือกหรือเขาจ้าง
เขาจ้าง
โอเคครับ
นี่คือปูเรื่องรอซีซั่น2แล้ว
คนเรามันต้องแพ้สักอย่าง
ครับ
เมื่อเขาเอาเงินฟาดผมผมต้องแพ้เลย ผมต้องมาเลยผมรักเขาทันทีเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันสนุกในทุกๆ episode ที่เราจะได้เจอ
ครับ
และเราก็จะไม่รู้ด้วยครับว่าเราเตรียมตัวล่วงหน้ามันไม่ได้เลยทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันจะถูกเตรียมไว้หมดแล้วว่าอ่ะเล่าแค่นี้ก่อนแล้วไปเจอยังไงต่อไปแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่ามีประโยชน์กับคุณอย่างมากแล้วคุณก็จะโด่งดังมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย
นี่แหละครับมีกำลังใจจากคุณมิวกี้พี่วิลลี่ไปแล้วอาจารย์มีคำขู่พวกเขาไหมฮะ
พอแล้วมั้งอาจารย์
ผมไม่ขู่แต่ผมจะบอกนี้ คือ คนเป็นนักขายเนี่ย ไม่ได้มีแต่ประเทศไทยประเทศเดียวนะ
ครับ
แล้วในโลกนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นโลกาภิวัตน์เรารู้อยู่แล้วระดับ global คุณ อย่าพอใจแค่เป็นที่หนึ่งของนักขาย ในประเทศไทย เราอาจจะต้องมองไปถึงอาเซียนเรามองไปที่เอเชียและสุดท้ายเราอาจจะต้องมองว่าเราเป็นนักขายของโลกครับ
โอ้โห worldwide ครับ
คนอื่นเนี่ยอาจจะดูถูกตัวเราเองได้แต่เราอย่าดูถูกตัวเอง วันนี้เนี่ยเราอาจจะยืนอยู่แค่ประเทศไทยวันหน้าเราอาจจะเป็นระดับโลกปรบมือกับตัวเองครับ
ขนลุกขนพองขนลุกขนพองอ่ะสุดท้ายนี้ครับพี่